เริ่มเลย เริ่มจับเวลา
อุ้ย
ถ้าถ่ายได้นานแค่ไหนก็ต้องดูในผลเอาเอง
ตาย โอ้พี่สิงยังก็ไม่ได้นะคะไม่มีใครรับได้เลยอะ แล้วเสียก็หัวเราะทำไมอะ
ต่อแบบ
มา
ก็
ไก่อะครับหรือ
ระหว่างนี้นะครับ แต่ต้อง
คิดว่าไก่อะครับ
มาถ่าย ให้น้องก็นี่ครับ นี่คือสภาพบริการนะครับของฝั่ง
ปืนใหญ่ปืนใหญ่ปืนใหญ่
ของท่านนะครับ ก็คือฝั่งของคุณทันระหว่างนี้ที่บิวตี้ตีไปแล้วนะครับ
นี่ไม่แรงวะ
ระหว่างนี้นะคะใช้ดาวไม่ได้ครับผมเอชนะ เรียบร้อยนะ
เอา
อ้าว ช่วงนี้ชี้วัดจะฟ้า
เฮ้ยตีต่อได้
อยากจะตรวจ
ทำไมไม่ให้ทางตีบ้างเลยอะ
เออเราอุตส่าห์ทานเราให้แบบ
อีเซียไปลองเป็นหัวเราะหา
ว่าดูว่า
เฮ้ยถ่ายแต่ตรงนั้นนะโห โอ้
ก็ถ่ายตรงนี้นานแล้วเนี่ยไม่เห็นเหรอเนี่ย
แล้วขอดูหน่อยเนี่ย
ดูหน่อย เข้มหน้า
เอาให้ไป มาดูไอ้บาง
พอยังอ่ะทันอ่ะ
อยากเตี้ย
พอยังอ่ะทันอ่ะ
ขอดูหน่อยได้ไหมขอดูหน่อยถ้า แบบแอบแกล้งสูบไปไกล ถ้าสูบไปใกล้ๆมันจะเป็นยังไง
ได้
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วพี่ตะกี้พี่
ไปแล้วครับผม
อ่า
สาอันนี้คือช่วงนี้ชี้แนะ ชี้แนะมาช่วงนี้ชี้แนะ
ตีได้หรือเปล่าเนี่ยนะ ตีได้เปล่าวะ
เอ้ยเอ้ย
โอ้ขนาดตีได้แล้วแต่ยังไม่มีคนรับได้เลยตีก็ไม่ตีอีก
ไปถ่ายแล้วฝั่งนู้นดิโคตรเฟลอ่ะ
ขอนน้ำโผล่แล้วกัน
เขาถ่ายฝั่งนู้นบ้างนะพี่อยู่ตีบนนั้นเนี่ย
โอ้ โห ไหนบอกว่านานๆโผล่
แม่ดาวโผล่อยู่หลังไง
แต่ซีมาต้องโอน
เดี๋ยวนี้ครับกำลังแข่งตีแบดอยู่ครับนับคะแนนหน่วยเตอร์
ขอกินน้ำก่อน
ผมจะบอกนะคุณผู้ชมอย่างหนึ่งนะ
พี่หายแล้ว
เฮ้ยอะ หอยยะอะไรนักหนา
เฮ้ย ไอ้ชิบเกินไปวะ
เมื่อกี้เชียร์หลังทันด้วย
ตีแบตกันร้องกันแรงหัวใครครับเนี่ย
เจ้าของ YouTube ไม่ ตีไม่ไกลเลยนะครับ ขอดูหน่อยเจ้าของ YouTube หน่อยสิ โอ้ยตาย
เต็ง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  ลีลาเยอะขี้เกียจเต็ง
ตบลงตลอดเลยนะครับ
โอ้ย
โอ้ยที่ตีแม่เหรอ นี่ตีว่าวอีกแล้วอ่ะ
ใช้ท่าตีว่าว
เอ้ยตีว่าวอีกแล้ว
ตำรวจชัดๆ
เฮ้ยมันเลี้ยว
โอ้ยเรียบอ่ะ โอ้ย
โอ้พี่อุตี้
เฮ้ยไม้นี่มันตีแรงนะแต่ตีว่าวบ่อย
กรีดอีกแล้วนะครับกรีดตลอดเลยนะครับ
เอ๊ะ
จับไม้มาไม่มีไหมใครจะเอา
ไอ
เฮ้ย ตี
กระดูก ชีกระเดียว
ว่าวอีกแล้ว
ยิ้มไปห้าไว้ไหน โอเคเลือดต่างนั้นจบไปหนึ่งเลือดแล้ว
เออ เออต้องไปว่าวสิ เอาพลาด
เรียบร้อยเรียบร้อยครับฝั่งพี่บิวตี้
4 นาทีแล้วเนี่ย
เลือดไปสองแล้ว
เออ
ชีวิตสุดท้ายพอ
ไม่แล้วอ่ะ